อ่าสวัสดีป หก นะครับ วันนี้นะครับนักเรียนนะครับ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ สามสิบแปด นะครับ เป็นงานครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับป หก นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วครูแบงค์ต่อให้ข้อหนึ่งใหญ่ใช่ไหมครับ วันนี้จะพามาทำข้อสองใหญ่นะครับ โดยการแปลงเศษเกินนะครับ เศษเกินให้เป็นจำนวนคละอ่าหน้านี้เลยหน้าที่ครูแบงค์เปิดให้ดูเห็นไหมครับ เศษเกินคืออะไรใช่ไหมครับอ่าเศษเกินคือตัวบนมากกว่าตัวล่าง หรือว่ามันเกินตัวล่างนั่นแหละอ่าเขาเลยเรียกว่าเศษเกินก็คือเศษมันเกินนะครับ ตัวบนมากกว่าตัวล่างนั่นเองนะครับ คราวนี้นักเรียนนะครับ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ สามสิบแปด นะครับอ่าวันนี้งานครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ เปิดไปเลยนะครับ ข้อต่อจากข้อหนึ่งใหญ่นะครับ เป็นข้อสองใหญ่นะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูแบงค์จะพาทำนะครับ มีทั้งหมด หก ข้อนะอ่ะทีนี้เราไปต่อเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ข้อสองใหญ่เขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละใช่ไหมครับ ที่โจทย์ให้มาคือเป็นเศษเกินใช่ไหมครับ แต่เราต้องแปลงเป็นจำนวนคละจำนวนคละคือมีจำนวนเต็มกับเศษส่วนปนกันอยู่ใช่ไหมครับ เศษส่วนก็คือมันเราได้สิ่งของไม่ครบอ่ะก็เลยเป็นเศษส่วนนะครับ แล้วก็มีจำนวนเต็มก็คือของเป็นชิ้นๆใช่ไหมครับ ก็เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันคละกันอยู่เขาก็เลยเรียกว่าจำนวนมันคละนะครับมีจำนวนของเต็มชิ้นกับของที่ไม่เต็มชิ้นนะครับเหมือนอย่างนมนักเรียนยกมาหนึ่งลังกับอีกอันนึงมันแบ่งอยู่ในในลังไม่เต็มลังนะครับเออมันมันคละกันอยู่เห็นไหมครับ เต็มลังกับไม่เต็มลังใช่ไหมครับ นมที่อยู่ในกล่องใช่ไหมครับ ลังใหญ่ๆใช่ไหมครับ มันไม่เต็มลัง เขาเลยเรียกว่าจำนวนคละใช่ไหมครับ วันนี้ครูแบงค์จะพาแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับ เห็นไหมครับที่ภาพที่ขึ้นให้ดูเลยนะครับ ข้อสองใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างเลยนะครับ เพราะว่าครูแบงค์พิมพ์ไว้ด้านล่างนะอ่ะมาดูนะครับ ข้อแรกนะครับ เศษสิบเอ็ดส่วนห้าอ่าเศษสิบเอ็ดส่วนห้าเราจะแปลงเป็นจำนวนคละไง นักเรียนดูก่อนว่าเป็นเศษเกินไหมครับ สิบเอ็ดมากกว่าห้าเห็นไหมครับ แสดงว่ามันเกินเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครูแบงค์แอบทดก่อนอ่าเดี๋ยวเปิดโปรแกรม Paint ก่อนเนาะ ทด ทด อ่า ทด อ่า สิบเอ็ดตั้ง นักเรียนก็ตั้งหารเลยครับ สิบเอ็ดตั้งนะครับ อ่า สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ตั้งหารด้วยห้าอ่า หารด้วยห้าใช่ไหมครับห้าอะไรได้สิบเอ็ดใช่ไหมครับอ่าห้าอะไรได้สิบเอ็ด ห้า สองเป็นสิบใช่ไหมครับอ่าห้า สองเป็นสิบอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าครูแบงค์อาจจะเขียนไม่สวยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ใช้เมาส์เขียนเนาะห้า สองเป็นสิบนะครับสิบลบกับสิบเอ็ดเหลือเศษหนึ่งเห็นไหมครับ เหลือเศษหนึ่งเพราะฉะนั้นห้าหารสิบเอ็ดได้กี่ครั้งครับ ได้สองครั้ง ได้สองครั้งคือตัวนี้ใช่ไหมครับ ได้สองครั้ง เหลือเศษหนึ่งใช่ไหมครับ เศษหนึ่งครูแบงค์ก็มาตอบเลยครับ มาตอบอย่างนี้ครับ จำนวนเต็มสองเห็นไหมครับห้าหารสิบเอ็ดได้สองครั้งครับเหลือเศษเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับเหลือเศษเป็นเท่าไหร่ครับเด็กๆอ่าเหลือเศษเป็นหนึ่ง ส่วนก็เท่าเดิมครับก็คือส่วนห้าใช่ไหมครับต่อมาเรามาดูข้อที่สองเลยนะครับอ่าข้อที่สองคือยี่สิบแปด ส่วนหกใช่ไหมครับยี่สิบแปดส่วนหกอ่าคุณแบงก์ก็มาแอบทดก่อนแอบทด อ่าแอบทดก่อนแป๊บนึงนะลบขอลบก่อน อ่าขอ คุณแบงค์ขอเปลี่ยนเส้นดินสอนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่าเรามาแอบทดครับยี่สิบแปดส่วนหกใช่ไหมครับก็ยี่สิบแปดตั้งเลยครับหารด้วยหกเลยครับอ่าหารด้วยหกหารหารหกอ่า ยี่สิบแปดอะไรได้สองไม่มีคุณแบงค์ก็ใส่ศูนย์กันไว้ก่อนใช่ไหมครับต่อมายี่สิบแปดอะไรได้หกครับท่องครับ เอาพูดผิดนะครับหกอะไรได้ยี่สิบแปดนะครับอ่าหก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับหก ห้า สามสิบอ้าวเกินใช่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหก สี่ ได้เท่าไหร่ครับยี่สิบสี่เห็นไหมครับหก สี่ ยี่สิบสี่ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเศษคือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดตั้งลบด้วยยี่สิบสี่เหลือเศษเท่าไหร่ครับเศษสี่ อ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบจำนวนเต็มเท่าไหร่ครับจำนวนเต็มสี่ เศษสี่ส่วนก็คงเดิมครับก็คือหกอ่า ก็คือหกไปหารยี่สิบแปดได้สี่ครั้งใช่ไหมครับก็เป็นจำนวนเต็มสี่อ่ามันเหลือเศษเท่าไหร่ล่ะเด็กๆเหลือเศษสี่ใช่ไหมครับอ่ายี่สิบแปดลบ ยี่สิบสี่ก็เหลือเศษสี่ส่วนก็เป็นคงเดิมครับก็คือส่วนหก อ่าส่วนคงเดิมก็คือส่วนหกนะ ต่อไปต่อไปข้อที่สาม อ่าข้อที่สามนักเรียนเริ่มจะพอเดาทางออกแล้วใช่ไหมครับเจ็ดสิบสามส่วนสี่อ่าเจ็ดสิบสามส่วนสี่ใครคิดไม่ออกก็เอาไปตั้งครับสี่หารเจ็ดสิบสามได้กี่ครั้งใช่ไหมครับอ่าครูแบงก์ก็ขอตั้งก่อนลบลบลบอันเก่าก่อน อ่าตั้งตั้งใครคิดไม่ออกก็ตั้งเหมือนครูแบงค์นี่แหละเจ็ดสิบสาม หารด้วย สี่อ่าหารด้วยสี่ครูแบงก์ก็ตั้งหารนี้ครับอ้าวสี่อะไรได้เจ็ดครับสี่ หนึ่ง ใช่ไหมครับเป็นสี่อ่าสี่ สองเป็นแปดมันเกินใช่ไหมครับสี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่อ่าลบเจ็ดสี่เหลือเท่าไหร่ครับเหลือสาม ก็หารปกติครับเด็กๆดึงสามลงมาครับอ่าดึงสามตัวนี้ลงมา ใช่ไหมครับ ต่อมา สี่อะไรได้สามสิบสามครับอ่านักเรียนก็ท่องนะครับสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปดได้เท่าไหร่ครับสี่ แปดได้สามสิบสองเห็นไหมครับได้สามสิบสอง ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับเหลือเศษหนึ่ง อ่าเหลือเศษหนึ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้หรือยังจำนวนเต็มเท่าไหร่ครับสี่ไปหารเจ็ดสิบสามได้สิบแปดครั้งใช่ไหมครับได้สิบแปดครั้งก็คือจำนวนเต็มสิบแปดนั่นเองเหลือเศษหนึ่งอ่าเหลือเศษหนึ่งเราก็มาตอบครับ จำนวนเต็มสิบแปดหมายความว่าสี่ไปหารเจ็ดสิบสามได้สิบแปดครั้งใช่ไหมครับแต่มันหารไม่หมดใช่ไหมมันยังเหลือเศษอยู่อ่าเหลือเศษอยู่ เหลือเศษก็คือหนึ่งใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้ส่วนส่วนเท่าไหร่ครับส่วนสี่ อ่าส่วนคงเดิมครับส่วนก็ตัวเดิมครับเห็นไหมส่วนตัวเดิมเห็นไหมครับส่วนห้าข้อหนึ่งส่วนห้าก็ส่วนเท่าเดิมข้อสองส่วนหกก็ส่วนเท่าเดิมข้อสามส่วนสี่ก็ส่วนเท่าเดิมนะครับอ่าส่วนเท่าเดิมต่อมามาดูข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ อ่าข้อที่สี่ เจ็ดไปหารแปดสิบเอ็ดได้กี่ครั้งครับเอาท่องแม่เจ็ดเลยครับ ครูแบงค์ไม่ทดให้ดูแล้วนะครับเจ็ดอะไรได้แปดสิบเอ็ดเอาท่องไปเลยครับเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสามอ่าเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ อ้าวเจ็ดสิบสองเกินนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้แค่เจ็ดสิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดอ่าเจ็ดสิบเจ็ดลบกับแปดสิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่ครับ อ่าเหลือเท่าไหร่เหลือเศษเท่าไหร่เด็กๆแปดสิบเอ็ดตั้งลบด้วยเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเศษเท่าไหร่ แปดสิบเอ็ดตั้งลบด้วยเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดสิบเจ็ดอีกเท่าไหร่ถึงจะไปถึงแปดสิบล่ะอีกสามแล้วก็อีกหนึ่งใช่ไหมครับเป็นแปดสิบเอ็ดก็คือสี่ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบจำนวนเต็มสิบเอ็ดเศษสี่ส่วนเจ็ดใช่ไหมครับต่อมามาดูข้อนี้ครับข้อนี้เลขเริ่มเยอะใช่ไหมครับข้อที่ห้า สองร้อยสิบห้า ใช่ไหมครับส่วนสิบเอ็ดอ่าส่วนสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเอาสิบเอ็ดไปหารสองร้อยสิบห้าครับ ว่าได้กี่ครั้งใช่ไหมครับก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับส่วน ใครที่ ยังหารไม่คล่องก็ทดเหมือนเดิมครับอ่าทดครูแบงก์ก็ทดเหมือนเดิมครับครูแบงก์ก็หารไม่คล่องใช่ไหมครับก็ทดเหมือนเดิมเออทดเหมือนเดิม อ่าทดก่อนขอลบก่อนนะ สองร้อยสิบห้าใช่ไหมครับนักเรียนก็ตั้งไปสองร้อยสิบห้าอ่าหารด้วยสิบเอ็ดครับหารด้วยสิบเอ็ด สิบเอ็ดหารสองไม่ได้ก็เติมศูนย์ครับสิบเอ็ดอะไรได้ยี่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด หนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองอ้าวเกินครับสิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองเกินก็สิบเอ็ด หนึ่งได้สิบเอ็ดครับลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ใช่ไหมครับสองตั้งลบด้วยหนึ่งก็เหลือหนึ่งครับต่อไปดึงเลขห้าลงมาครับอ่าดึงเลขห้าลงมาตรงนี้นะครับ สิบเอ็ดอะไรได้ใกล้เคียงหนึ่งร้อยห้าใช่ไหมครับอ่าท่องเลยครับ ขอลัดไปสิบเอ็ด สิบเลยนะครับสิบเอ็ด สิบเป็นหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมครับเกินไหมครับ เกินสิบเอ็ด สิบได้หนึ่งร้อยสิบใช่ไหมครับ สิบ สิบเอ็ดน่าจะอะไรดีครับสิบเอ็ด เก้าอ่าสิบเอ็ด เก้าได้เก้าสิบเก้าใช่ไหมครับ อ่าสิบเอ็ด เก้าได้เก้าสิบเก้าลองเขียนดูซิอ่าได้เก้าสิบเก้า นักเรียนก็ตั้งเลยอ่าร้อยห้าลบเก้าสิบเก้าเลยนะครับอ่าหรือนักเรียนจะเอาเก้าสิบเก้าไว้ในใจก็ได้นับไปถึงร้อยห้าก็ได้หรือนักเรียนจะยืมตัวทดก็ได้นะครับแต่ครูแบงค์ขอเอาเก้าสิบเก้าไว้ในใจนะครับแล้วก็นับไปถึงร้อยห้าเลยจะง่ายดีนะครับอ่าเก้าสิบเก้าไว้ในใจก็นับต่อไปครับ เก้าสิบห้า ต่อไปเป็นเก้าสิบเท่าไหร่ เอ้ยพูดผิดเก้าสิบเก้าไว้ในใจนะครับเก้าสิบเก้าต่อไปก็เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมครับหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่แล้วก็หนึ่งร้อยห้าเห็นไหมครับเราชูมาหกนิ้วแสดงว่า มันเหลือเศษหกนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบจำนวนเต็มสิบเก้า เศษหกส่วนก็คงเดิมครับส่วนคือสิบเอ็ดครับนักเรียนก็มาตอบครับจำนวนเต็มสิบเก้า เศษ เศษเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้เศษหกใช่ไหมครับอ่าเศษหกส่วนสิบเอ็ดนักเรียนก็ตอบไปตามเดิมนะครับเศษหก ส่วนสิบเอ็ดต่อมานะครับข้อสุดท้ายแล้วอ่าข้อที่หก สามร้อยยี่สิบสามหารสามสิบ อ่าเลขมันเยอะนักเรียนก็มาตั้งหารครับตั้งหารตั้งหาร อ่าก็คือสามสิบอ่ะมันจะไปหารสามร้อยยี่สิบสามได้กี่ครั้งใช่ไหมครับ แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ใช่ไหมครับครูแบงก์ก็ใส่ไปครับสามร้อยยี่สิบสาม หารด้วย สามสิบ อ่าสามสิบอะไรได้สามไม่มีก็ใส่ศูนย์กันไว้ก่อนครับบางคนไม่ใส่ก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับต่อมาสามสิบอะไรได้สามสิบสอง สามสิบหนึ่งครับ ได้สามสิบใช่ไหมครับสามสิบสองมันเกินแล้วเป็นหกสิบแล้วอ่าสามสิบหนึ่งได้สามสิบลบกันครับเหลือเศษสองใช่ไหมครับอ่าเหลือสองต่อมาดึงสามลงมาครับ อ่าสามสิบอะไรได้ยี่สิบสามครับ ไม่มีใช่ไหมครับ อ่าสามสิบหนึ่งก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นสามสิบศูนย์ครับอ่าเราอย่าลืมสามสิบศูนย์ก็ได้ศูนย์ครับ ได้ศูนย์ลบกันเหลือยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบจำนวนเต็มสิบ เศษยี่สิบสามส่วนสามสิบใช่ไหมครับจำนวนเต็มสิบคือตรงนี้ครับสามสิบมันไปหารสามร้อยได้สิบครั้งครับแล้วมันเหลือเศษอยู่ยี่สิบสามก็ใส่ด้านบนครับเศษยี่สิบสามอ่า ครูแบงก์ก็ใส่ลงไปครับ จำนวนเต็มสิบ เศษเท่าไหร่นะยี่สิบสามใช่ไหมส่วนสามสิบอ่าเดี๋ยวดูดูคำตอบเมื่อกี้ใหม่อ่า ถูกต้องครับเศษยี่สิบสามเห็นไหมครับเศษใส่ตรงนี้ครับเศษใส่ตรงนี้เห็นไหมครับส่วนสามสิบส่วนส่วนก็เท่าเดิมครับสามสิบอ่าเพราะฉะนั้นครูแบงค์ฝากนะครับนักเรียนอย่าลืมไปทำมานะครับข้อที่สองใหญ่นะครับอ่า อันดับแรกยังไม่ต้องดูครูแบงค์นะ หมายถึงไม่ต้องดูคำตอบนะนักเรียนลองไปคิดในกระดาษดูก่อนว่าได้ตรงเหมือนครูแบงค์ไหมอ่าได้ตรงแล้วก็ลองเติมครับฝึกทำด้วยตนเองก่อนนะอ่าเดี๋ยวเราจะ เจอกันเนาะในวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเวลาเราประชุมก็ครูแบงค์ก็จะถามตอบนะครับอ่าครูแบงค์ก็ฝากพลังงานไว้นะครับอ่าพลังงานก็คือ แบบฝึกหัดข้อสองใหญ่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับหน้าสามสิบแปดนะครับครั้งที่สิบเจ็ดนะครับอ่าส่วนคนไหนทำไม่ได้ก็ดูวิดีโอครูแบงค์ซ้ำๆนะครับจนกว่าจะจำได้นะครับอ่าแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับทำส่งแล้วถ่ายรูปส่งให้ครูแบงค์ด้วยนะครับครูแบงค์ก็ฝากพลังงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับเด็กๆบ๊ายบาย